ไขรู
ไขรู
เออ
อีกทีครับผม
ข้าพเจ้าเองมีน้ำอยู่แล้วว่าไข
รู
และตอนนี้ข้าพเจ้าไข
รู
ได้เป็นครูดาบแห่งแคว้น
หงสาวดี
สุดยอด
สุดยอดนะ
เอาดิ
เริ่มเข้าใจแล้ว
เริ่มเข้าใจ
ตอนนี้ข้าพเจ้าไข
รู
มีคู่รักคู่แค้นอยู่หนึ่งคนชื่อว่าไอ้จะ
ดึง
ไอ้จะ
ถอน
จะถีบมึงดีไหมเนี่ย
เขาจะถีบผมครับ
ใจเย็นแปลดีๆ
จะเด็ดจะเด็ด
อ๋อ
จะเด็ด
ครับผม
เออมีคู่รักคู่แค้นอยู่หนึ่งคนชื่อว่าไอ้จะ
เด็ด
และตอนนี้ข้าพเจ้าไข
ลู
ลักพาตัวตาละแม่กุสุ
ไป
ปะ มา
เอาไหนมา
มา
ไป
ไป
มา
มา
ไปไปมามา
ไปไปมา ไม่ใช่ลิเกจราจร เอามาอย่างเดียวพอ
ครับผม
แล้วตอนนี้ข้าพเจ้าไข
ลู
ได้ลักพาตัวตาละแม่กุสุ
มา
มาขังเอาไว้ใน
หม้อ ตัวเล็ก
ในถ้ำ
โอ้ทำมันต้องใหญ่ๆ
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติถ้ำเล็กๆเออ
อ๋อแค่นี้